ตรงนี้นะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา unbox รองเท้าที่เมย์ซื้อมาจาก สั่งพีสิสั่งพีมาจากเกาหลีเป็นรองเท้าของ MLB นะ จากร้าน มินาโคเรียช็อปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันจะตรงปกหรือเปล่าเนาะ แกะกันเลย นี่ เมย์สั่งสีดำมานะคะ เป็นแบบสั้น อะไรอะ จำไม่ได้แล้วว่าสั่งไซส์อะไรมา แต่ว่าก็น่าไซส์เดียวกับฟีล่าที่เคยใส่นะคะ อืม ส้นสูงเลยทีเดียว อืม ไม่สั่ง tag ดูตรงไหน เป็นไซส์สามสิบแปดนะคะ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตร ซึ่ง tag ก็ตรงกันนะ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตร สีดำ แล้วก็จะมีตัว tag ตรงนี้ด้วยอะค่ะ สามารถเอาเลขขูดเลขแล้วก็ไปเช็คได้ เดี๋ยวเราลองเช็คกันว่ามันของแท้หรือเปล่า แต่คิดว่าของแท้แหละ ดูจากร้านที่สั่งมาก็มีความน่าเชื่อถืออยู่นะคะ อันนี้ใช้เวลาพีประมาณ เขาบอก สิบห้าถึงยี่สิบ วันอะ แต่จริงๆมันนานกว่านั้น เพราะว่าติดเรื่องโควิด แล้วก็ของที่นู่นก็ไม่ค่อยมีด้วย ก็ใช้เวลาเกือบเดือนเหมือนกันแหละ จำไม่ได้ประมาณสาม สามถึงเดือน สามอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งนะคะ ที่ได้ของมาเดี๋ยวเรามาลองใส่กัน ว่าเป็นยังไง จริงๆอ่ะไม่อยากได้ของ Converse นะ เห็นเขาฮิตกันในเกาหลี ใช่ปะ ในเรื่องของเอ่อ True Beauty อ่ะก็มี แต่ทีเนี้ยเคยใส่ Converse แล้วแบบมันใส่ Converse แล้วมันมันเจ็บเท้าอะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่า ก็เลยแบบไม่อยากเสี่ยงไม่อยากใส่อ่ะ อืม ก็เลยแบบไปเจอของ MLB รุ่นนี้นะคะ ก็คล้ายกันอยู่ส้นสูง สีดำ ก็คิดว่านะ อืม น่าจะแทนกันได้ ได้อยู่ อันนี้ซื้อมาใน pre มาในราคา สามพันสองร้อย กว่าบาทนะคะ ไม่รู้ว่าราคาจริงในช็อปอยู่ที่เท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเช็ค tag กันแล้วกัน เดี๋ยวหาอะไรมาขูดแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเรามาลองเช็ค tag กันดูนะคะ ก็ เดี๋ยวมีโหลดแอปไว้แล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวเรากดสแกนที่ tag ป้ายเลย นี่ อ่า เขาให้ใส่เลข ในนี้นะคะ เป็น M S แล้วก็ใส่อีกตัวสองตัวหลัง เป็น A แล้วก็ศูนย์ กดดัน นี่นะคะ ก็จะเป็นตัว Certify นะคะ ของตัว Product เป็นรุ่นนี้ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ แต่ไม่แคปไปให้ ไม่สามารถจับหน้าจอด้วยได้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนสามารถโหลดตัวแอปตัวนี้แล้วก็เข้าไปสแกนที่หน้าแอปของมันเลย ก็คือตัวเนี่ยเราขูดออกแล้วเราก็สแกนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าสแกนไปแล้วมันจะขึ้นยังไงเดี๋ยวลองดูนะ ถ้าสแกนไปแล้ว อ่า successful register ก็คือมันมันสแกนไปแล้วอะเออ แต่ว่ามันก็เป็นการลงทะเบียนอะไรแบบว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่ามันใส่ออกมาจะสวยขนาดไหนนะคะ สำหรับใครที่สนใจ pre รองเท้าเดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์แล้วก็แปะชื่อตัว ไอ จี ของร้านไว้ให้นะคะ ส่งฟรีด้วยนะ เดี๋ยวไปลองใส่กันเลย
Stop!